สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านเบิร์นจัดทรงนะครับ วันนี้นูโว ห้า วาย ตัวเก่าแท้พร้อมขายหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถสวยทรงดีเอกสารครบนะครับ ภาษี หกหก สีเทาตรงเล่ม รถชื่อเจ้าของตามได้ตลอดนะครับ คันนี้รถสวยทรงดีเลย ชุดสีสวย รายละเอียดดีเลยนะครับคันนี้ เปิดโครงมาล้างหมด เรียบรถเรียบร้อยดีนะครับ โครงสวยไม่ตัดนะครับ ไม่ผุไม่ตัด ปั๊มบนฐานดำ ประกับ อาร์ เอ็ม ดำ ไม้แท้หน้าเขียว ทวิตไฟ เอฟ แซด อาร์ ชิ้นดำสวย รถไล่น็อตเลททั้งคันนะครับ ชุดหน้าฟีโน่ ปั๊มล่างปักข้างโลโก้แดง จาน สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ สายถักแต่งล้อโยโกหน้าหลังนะครับ ยางหน้าหลังมิชลินนะครับ ท่อ เอ็ม เอ็กซ์ ผ่าหมกครอบท่อเบิกใหม่นะครับ โช้คหลังพอร์ต รถไล่น็อตเลททั้งคันแล้วนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ครอบแข้งครบชุดสตาร์ทเท้าได้นะครับ เดี๋ยวตาได้ฟังนะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องเดิมในไซส์นะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายใหม่แล้วนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่ดังก้านไม่ดังนะครับ ท้ายหอนนิดๆนะครับ ช่วงต้นนะครับ พอรถเริ่มไหลแล้วก็เงียบนะครับ รถขับดีบิดติดมือเลยนะครับ เครื่องเงียบๆเลยครับ บิดติดมือ รถเสียงดีเลยครับ ขับดีเลยอ่ะ ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ แต่ดังนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เบรกหลังใช้งานได้นะครับ ตามนี้นะครับผม สวัสดีครับ